วันนี้เราจะมาทดสอบออ่ปุนนะคะว่าออปุนจะจำ
นี นี่
พยัญชนะไทย
นี่
สี่สิบสี่ตัวได้ไหม คะ
นี่
ตัวแรก อันนี้อะไรออปุน
ได้
ต้อง ต่อไปอันนี้อะไรคะ
หมูใหญ่
โม่ใหญ่ อันนี้โม่ใหญ่
หมูใหญ่
ต่อไปอันนี้อะไรครับอันนี้อะไรนี่นี่
ปลา
ปลานะคะปลา ต่อไปนี่อะไรครับ
เต่า
มาเต่าถูกต้องเก่งมากอันนี้อะไรครับ
ตุ้ย
อันนี้ลูกชายชอบเรียกว่าจุ้ยนะคะซึ่งมันก็คือช้าง
จื้อเหรอ
อ่า ต่อไปอันนี้อะไร
ปลา
อันนี้เขาเรียกว่าปลานะครับผม
อันนี้อะไรลูกน้ำ
อย่าเข้าใจผิด ลูกชายเห็นเห็น้น้ำไม่ได้ครับ
นำ
จะเรียกว่าปลาอย่างเดียวครับ
อ่าอันนี้ ที่ออปุนจำได้นะคะ ที่ออปุนจำได้ อันนี้อะไรออปุน
ตุ้ย
จุย จุย